เห็ดฟางนะคะ เห็นราขาวขึ้น เราจะมาหยอดสกัดราขาวกันนะคะ มันเป็นบางแปลงค่ะ บางแปลงก็ไม่มี บางแปลงก็มีนะคะ วัสดุที่เราใช้ EM ผสมยูเรีย แล้วก็น้ำผสมให้เข้มข้นนะคะ หยอดสกัดราขาวค่ะ มันมากับเปลือกดินนะคะ ราขาว เห็นจุดตรงไหนขึ้นก็ให้หยอดนะคะ ไล่ดูนะคะเนี่ย นี่ค่ะ มันมีน้อยๆนะคะนี่คือราขาวนี่ขึ้นเนี่ย ขึ้นแล้วก็หยอดค่ะหยอดหยอด หยอดเดี๋ยวเห็ดมันขึ้นมาทีหลังค่ะ มันมาก่อนเห็ดได้ดีแล้ว ถ้ามันมาพร้อมเห็ดแล้วยุ่งเลย เห็ดก็เกิดราก็เกิดเนี่ยยุ่งเลย อันนี้ราขาวมาก่อนก็ดีเหมือนกัน เราก็หยอด สกัดไปก่อนเลยเดี๋ยวเห็ดฟางมันก็ขึ้น เนี่ยเห็นน้อยๆเราก็รีบหยอดเลยอย่าให้มันลามนะคะ ถ้ามันลามแล้วมันเอาไม่ค่อยอยู่นะ ขึ้นกินเห็ดเรานะคะ เราไม่ได้เห็ดเราจะได้ราขาวนะคะเนี่ย นี่หน้าตาราขาวนะคะนี่ราขาวค่ะ หยอดให้ชุ่มๆเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวค่ะหยอดให้ชุ่มๆพวกนี้ก็ยุบหมดอะค่ะ ขึ้นเยอะเลยเนี่ยจุดนี้ขึ้นเยอะเลยเนี่ย นะราขาวเนี่ย พรุ่งนี้มาเปิดอากาศดูอีกทีหนึ่งนะคะถ้าไม่ยุบก็หยอดซ้ำอีก เอาให้อยู่ อย่าให้เหลือซาก พรุ่งนี้ถ้าไม่ยุบก็หยอดซ้ำอีก อันนี้เห็ดผักชีไม่เป็นไรนะคะมันจะมา ก่อนเห็ดฟางค่ะ ให้มันเกิดไปวันสองวันเกิดมาวันเดียวพวกนี้มันก็ยุบค่ะเห็ดผักชีเนี่ย สำคัญคือราขาวเนี่ย เห็ดผักชีไม่สำคัญพอมันออกมาแล้วมันก็ยุบ สำคัญคือราขาว กำจัดมันให้ได้นะคะราขาวน่ะ เปิด อากาศแล้วก็ต้องไล่ดูนะคะมันมีราขาวเกิดขึ้นไหม ถ้ามีแล้วก็รีบหยอด รีบหยุดอย่าให้มันไปต่อ บางแปลงก็มีบางแปลงก็ไม่มีนะคะเปิดอากาศแบบนี้เห็นไหมดูให้ทั่วๆ ดูให้ทั่วแปลง บางแปลงก็มีบางแปลงก็ไม่มีนะคะ มาดูโซนทางนี้ มีไหม มี เนี่ยหน้าตาของราขาวเนี่ย หยอดเข้าไป อันนี้ ยุบหมดละ ถ้าเห็นมันขึ้นจุดวงพระจันทร์หลักหยอดเลยค่ะ เนี่ยราขาวนะคะเนี่ยราขาวเนี่ย หยอดเข้าไป เนี่ยเต็มเต็มเลยค่ะเนี่ยคือราขาวมือใหม่นะคะมือใหม่ ราขาวหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะมือใหม่ค่ะ สังเกตให้ดีๆนะคะราขาวค่ะ เห็นแล้วก็ หยอดเลยค่ะเนี่ย เอาให้อยู่หมัดเลยค่ะ มันชอบขึ้นอยู่ข้างก้อนเนี้ยเนี่ยลาดเข้าไปเลย นี่ ข้างในนี่เห็นไหมคะนี่ นี่ ราขาววงพระจันทร์เลยเนี่ย ถ้าขึ้นวงพระจันทร์แล้วก็ราขาวเลยขอบหนาๆนะ บางแปลงก็มีบางแปลงก็ไม่มีบางแปลงก็มีมากบางแปลงก็มีน้อยบางแปลงก็ไม่มีเลย ถ้าไม่ปูผ้ายางนะ จะไม่ได้เลย เห็ดนะได้แต่ราขาวเนี่ยราขาวเนี่ยหยอดเข้าไปค่ะ ดูให้ทั่วๆนะคะ ดูสำรวจในแปลงที่เราเปิดอากาศนี่ค่ะ เนี่ยเห็ดฟางกำลังจะมานะคะเนี่ยจับเม็ดน้อยๆอยู่ค่ะ ราขาวมันมาก่อนมันก็ดีไปอย่างหนึ่งมันมาก่อน เราก็รีบหยอดค่ะ รีบหยอดสกัดอย่าให้มันลาม หยอดไป หมดละไม่มีละ บางแปลงก็มีบางแปลงก็ไม่มีสำรวจให้มันทั่วๆนะคะ นี่แปลงนี้น่าจะไม่มี พรุ่งนี้มาเปิดอากาศอีกก็สำรวจอีกนะคะว่ามันยังยุบหมดไหม หรือมันจะเกิดที่ใหม่ ถ้ามันเกิดใหม่ก็หยอดซ้ำอีก หรือที่เราหยอดไว้เมื่อวานวันนี้พรุ่งนี้มาเปิดดูมันยังไม่ยุบก็หยอดซ้ำไปอีกนะคะ ล็อกให้อยู่หมัดเลยค่ะ เนี่ยหน้าตาลาขาวนะนี่ราขาวนะมือใหม่จำไว้ดีๆเด้อราขาวค่ะราขาวหยอดให้ชุ่มๆเลยเนี่ย หมดละไม่มีละอีก2 วันเห็ดก็จับเม็ด พรุ่งนี้เราก็มาไล่ดูอีก ถ้ามันขึ้นจุดใหม่แล้วก็หยอดสกัดอีก หมดไป1 ขวดแล้วเนี่ย ทำเตรียมไว้เลยเพราะเห็ดฟางน่ะ ผสมยูเรียเตรียมใส่ขวดรอเลย ถ้าเห็นมาแล้วก็รีบคว้าไปหยอดเลย เร็ว ไม่ต้องมาเห็นเราไปทำ เผื่อจะทำมันก็ช้า เราทำใส่ขวดเก็บไว้เลยค่ะ เห็นแล้วก็คว้าไปหยอดได้เลย อันนี้ทำใส่ขวดไว้ตลอดเลยเนี่ย ขวดโค้กเนี่ย ขวดลิตรนี่ค่ะ เอาเก็บไว้แบบนี้เลย แล้วเราเห็นแล้วก็กรอกใส่ขวดเล็ก แล้วก็เอาไปสกัดนะคะ โอ้ยเหนื่อย 9 แปลงค่ะ โซนนี้ 9 แปลง เปิดอากาศได้2 วันนะคะ อีก2 วันก็น่าจะจับเม็ดละ จบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ สำหรับราขาว สำหรับมือใหม่ที่ยังไม่รู้จักราขาว สังเกตให้ดีๆนะคะใยเห็ดกับราขาวมันไม่เหมือนกันนะ จดจำไว้ให้ดีค่ะสำหรับมือใหม่ สวัสดีนะคะสำหรับคลิปนี้